สุขสันต์วันลอยกระทงค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะพระหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์มากันอีกแล้วนะคะ พี่น้องจ๋ามาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ 15 นะคะพฤศจิกายน 2567 ซึ่งตรงกับวันศุกร์สีฟ้า สีเงินสีคราม และก็เป็นวันลอยกระทงนะคะขึ้นเดือน 12 และก็อวยพรตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะ ขอให้นะคะพี่น้องนะคะ ขออำนวยพรนะคะ จากพระแม่คงคานะคะ ช่วยนำความทุกข์นะคะ ความโศกความเศร้านะคะ ปัญหาอุปสรรคนะคะโรคภัยไข้เจ็บนะคะ ใส่ในกระทงลอยไปทิ้งไกลๆนะคะ พี่น้องจ๋าและก็ให้พระแม่คงคาอำนวยพรให้พี่น้องนะคะ มีโชคมีลาภนะคะ และก็สุขภาพแข็งแรงทั้งครอบครัวเลยค่ะพี่น้องค่ะอวยพรกันแล้วตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะคะ เป็นประจำทุกวันนำแนวทางดีๆนะคะ ที่ไพ่ยิปซีชี้แนวทางไปปรับใช้นะคะ พี่น้องท่านไหนที่ต้องการเช็คดวงโชคลาภเชิญนะคะ ยังมีเวลาอยู่เนาะและก็ใครต้องการเช็คดวงส่วนตัวนะคะ ปี 2568 นะคะ ก็ยังทันอยู่นะ แต่ว่าหมดเขตวันที่ 15 นี้นะคะสำหรับโปรพิเศษนะคะ ดูลายมือลายเส้นนะคะ จากปกติ 399 ลดเหลือ 299 นะคะ พี่น้อง แต่ว่ายังทันอยู่นะคะ พี่น้องใครสนใจก็ทัก ID ไลน์ได้เลยค่ะ แล้วก็ถ้าทันในคืนนี้คุณพ่อหมอก็จะลงคลิปดวงใครเฮงมีโชคลาภให้นะคะ พี่น้องคะ และก็แถมอีกหนึ่งคลิปนะคะ ถามไพ่ยิปซีในวันที่ 16 พฤศจิกายนนี้จะมีโชคมีลาภหรือเปล่านะคะ โดยเฉพาะนะคะ วันที่ 1ที่ผ่านมานั้นเนี่ยตัวเลขหน้าไพ่แม่นมากแม่นเวอร์นะ <laughs> นะด้วยความบังเอิญหรืออย่างไรนี่ไม่ทราบนะคะ พี่น้องจ๋านะ เตรียมรับฟังรับชมได้เลยค่ะ เอาละค่ะ มาดูพี่น้องวันอาทิตย์นะ ในวันพรุ่งนี้จะต้อง ระมัดระวังเรื่องอะไรคะ สำหรับพี่น้องวันอาทิตย์ยังคงที่จะเป็นแม่ทัพแม่กองอยู่ ยังคงทำงานหนักๆลุยๆ ระวังเรื่องสุขภาพด้วยนะคะ ดูว่าร่างกายอ่อนแออ่อนเพลียนะคะทำงานหนักๆนี่เห็นไหมคะ ก็ควรที่จะพักผ่อนบ้าง แต่ถ้าสมมติว่าพักผ่อนไม่ได้หยุดงานไม่ได้ เราก็พักในเกมนะเนาะพักในตัวไปนะทำงานไปด้วยแต่ว่าอย่าหักโหมว่างั้นนะคะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์ในวันพรุ่งนี้ นะคะ ส่วนใครที่รอข่าวในเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะโดยเฉพาะในเรื่องของกิจการการงานสอบงานเอาไว้มีข่าวดีนะคะ มีข่าวดีและจะสอบงานติดนะคะ พี่น้องจ๋านะสำหรับ6ไม้เท้าดีเด่นในเรื่องของการทำหุ้นส่วน ธุรกิจที่เป็นเครือข่ายได้ด้วยนะสำหรับ6ไม้เท้านะคะเอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขประจำตัวของเราค่ะ ส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไร มีเลข 44 นะคะ แล้วก็ 76 ค่ะ 44 76 ค่ะ ขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันจันทร์เป็นแบบไหน พี่น้องวันจันทร์นะคะ เยี่ยมมากเลยนะคะ ในวันพรุ่งนี้ดีเด่นในเรื่องของกิจการการงานนะคะ ดีเด่นในเรื่องของหุ้นส่วนนะคะ แล้วก็อาจจะมีการเดินทางเจรจานะคะทำกิจนะคะทำการประสานงาน นะคะ ประสบความสำเร็จเรื่องของการเงินก็ดีเยี่ยมเลยนะคะพี่น้องคะในวันพรุ่งนี้ใครรอเงินอยู่ก็มีเม็ดเงินเข้ามานะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองสำหรับพี่น้องวันจันทร์ดวงเปิดสุดนะคะคือวันพรุ่งนี้นะคะพบทางออกทางสว่างโชคลาภมีนะคะพี่น้องวันจันทร์ขานะสำหรับเดอะซันโชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะดวงเปิดแล้วนะสำหรับพี่น้องวันจันทร์ในวันพรุ่งนี้นะคะพี่น้องขานะเป็นวันลอยกระทงลอยความทุกข์ความโศกโรคภัยไข้เจ็บนะคะไปให้พ้นจากพี่น้องวันจันทร์นั่นเองค่ะพี่น้องค่ะเลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลข มีคนส่งข่าวก็ได้ค่ะหรือเลขประจำตัวของเราก็ได้ค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข3 8 0 1 9 3 8 0 1 9ค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันอังคารค่ะสำหรับพี่น้องวันอังคารเป็นแบบไหนดูกันค่ะ พี่น้องวันอังคารหน้านิ่งเป็นพระฤาษีเลยนะคะรู้จักปล่อยวางเข้าใจชีวิตเป็นสมถะสมดุลแล้วนะคะแต่ในวันพรุ่งนี้ก็ยังคงทำภารกิจทำงานนะคะควบคุมกิจการและบริวารได้เป็นอย่างดีเรื่องเงินดีเด่นเลยนะคะพี่น้องจ๋านะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองควบคุมเงินได้แต่ไม่วายที่จะกังวลนะคะเห็นไหมคะกังวลคิดล่วงหน้าคิดย้อนหลังจิตตกนะคะแล้วก็เป็นห่วงในอนาคตพี่น้องวันอังคารค่ะ นะคะอนาคตไม่ต้องเป็นห่วงหรอกค่ะนะถ้าเราทำปัจจุบันดีปัจจุบันดีแล้วอนาคตดีแน่ฉะนั้นลดในเรื่องของความวิตกกังวลลงเพราะไพ่ทั้ง3ใบนั้นเนี่ยออกมาดีทั้งหมดเลยนะคะ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขประจำตัวของเราค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข9นะคะแล้วก็418 9418ค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันพุธกลางวันบ้างค่ะสำหรับพุธกลางวันเป็นแบบไหนดูกันนะคะพุธกลางวันบอกว่าโอ้ยฉลองมงคลสมรสหรือเปล่าแต่งงานใหม่ไหมนี่ <laughs> มีข่าวดีร่วมฉลองความสำเร็จเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะพี่น้องขาชีวิตของพี่น้องวันพุธกลางวันในวันพรุ่งนี้ค่อนข้างที่จะอุดมสมบูรณ์ในทุกเรื่องทั้งเรื่องความรักความสัมพันธ์เรื่องของการเงินนะคะและก็เรื่องของสุขภาพใครที่ไม่โอเคอยู่ก่อนหน้านี้ก็เริ่มที่จะดีแล้วสำหรับพี่น้องวันพุธกลางคืนนะคะใครที่ขอเครดิตเอาไว้มีโอกาสผ่านนะคะใครขอความช่วยเหลือใครเรื่องเงินนะก็จะได้รับการช่วยเหลือเป็นอย่างดีเจรจาเป็นเงินเป็นทองค้าขายดีนะคะนี่มีออเดอร์รัวๆนะคะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันทำนายดีหมดเลยนะคะในวันพรุ่งนี้ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขที่มีคนมอบให้ส่งให้หรือมีคนส่งข่าวค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข1 3แล้วก็36 1336ค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างค่ะสำหรับพุธกลางคืนเป็นแบบไหนดูกันนะคะ พุธกลางคืนบอกว่าเซ็งเป็ดเลยเซ็งเรื่องอะไรเอ่ยนะคะเซ็งเบื่อปัญหาเดิมๆเบื่อบริวารอันนี้ต้องปรับที่ตัวเองค่ะนะคะพี่น้องคะอย่าเบื่อเนาะเราต้องมีพลังนะคะในทุกๆวันนะคะพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะและในวันพรุ่งนี้ก็มีพลังค่ะนะคะนั่นก็คืออาจจะเดินทางประสานงานทำกิจทำการนะคะเรื่องอะไรก็แล้วแต่ประสบความสำเร็จด้วยความที่เราเป็นคนที่มีสติปัญญานะคะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเก่งนะคะแล้วก็ควบคุมสถานการณ์ต่างๆได้เป็นอย่างดีสำหรับพี่น้องวันพุธกลางคืนนะคะส่วนที่จะต้องระมัดระวังก็คือเรื่องของบริวารจะทิ้งภาระทิ้งความเดือดร้อนไว้กับพี่น้องวันพุธกลางคืนหน่อยละค่ะนะคะในวันพรุ่งนี้อย่างเบาๆเซ็งก็คือเรื่องของว่าหยุดงานโดยไม่บอกไม่กล่าวและก็ทิ้งภาระงานไว้กับพี่น้องวันพุธกลางคืนละค่ะนะคะในวันพรุ่งนี้ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขที่มีคนส่งให้มอบให้ค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข44นะคะแล้วก็85 44 85ค่ะขอให้เฮงๆค่ะ คราวนี้มาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีบ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีเป็นแบบไหนดูกันนะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีก็มีความลังเลสงสัยอึดอัดกดดันตัวเองแล้วก็มีหนึ่งเรื่องสองเรื่องให้ตัดสินใจเลือกนะคะพี่น้องก็ตัดสินใจเลือกในสิ่งที่ดีที่สุดนะคะพี่น้องจ๋าและทำมันให้ดีที่สุดแต่ถ้าสมมติว่าเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ใครที่มีเจ้าเข้าเจ้าของแล้วแต่งงานแล้วมีสามีภรรยาแล้วและมีบุคคลที่สามเข้ามาแทรกและบอกว่า เลือกใครดีเราก็ต้องเลือกคนรักของเรานะคะพี่น้องขาเนาะจะได้ไม่มีปัญหานั่นเองนะมีอะไรที่ปิดบังซ่อนเร้นเอาไว้นะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีในวันพรุ่งนี้ระมัดระวังความลับจะแตกนะคะหรือหนักๆแก้ไม่ได้คนเดียวเราก็ต้องปรึกษาคนรักคนในครอบครัวแต่ด้วยปฏิภาณไหวพริบดีนะคะเซนส์พิเศษแรงๆพี่น้องวันพฤหัสบดีถ้ามีปัญหาอย่างว่าก็สามารถที่จะแก้ได้ให้เชื่อลางสังหรณ์ของตัวเองเป็นหลักค่ะยังไงแล้วก็ยังมีบริวารคนรักคนในครอบครัวให้ความช่วยเหลือทุกเรื่องกับพี่น้องวันพฤหัสบดีอยู่ดีแล้วค่ะนะคะอย่าได้กังวลค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขเกิดจากเซนส์พิเศษค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข22นะคะแล้วก็67 2267ค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันศุกร์นะคะเป็นแบบไหนดูกันพี่น้องวันศุกร์นะคะอารมณ์ดีเป็นพิเศษเลยในวันพรุ่งนี้เป็นเด็กๆเนาะ นะคะและก็อาจจะ เดินทางประสานงานเจรจานะคะหรือมีกัลยาณมิตรนะคะหรือมีหุ้นส่วนหรือมีผู้ร่วมทุนร่วมหุ้นกับพี่น้องวันศุกร์นะคะหรือรอข่าวอะไรก็จะได้ข่าวดีโดยเฉพาะกิจการการงานถือว่าโดดเด่นมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือมีโอกาสขยับขยายในส่วนของ กิจการการงานได้ด้วย สิ่งที่จะต้องระมัดระวังก็คือเรื่องสุขภาพค่ะนะคะ สุขภาพใครที่เป็นโรคภูมิแพ้ระวังกำเริบ ใครที่เป็นโรคกระเพาะอาหารระวังจะอักเสบขึ้นมาลำไส้อักเสบนะคะ หรือไม่ก็อาหารเป็นพิษได้ด้วยนะสำหรับพี่น้องวันศุกร์ในวันพรุ่งนี้ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขนะคะ เป็นตัวเลขที่มีคนส่งข่าว ส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไร มีเลข 1 2 8 3 1 2 8 3 ค่ะ ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนดูกันค่ะ พี่น้องวันเสาร์นั้นบอกว่าหมุนเงินหมุนเงินเป็นพันละวันเลยนะคะไม่เป็นไรค่ะหมุนไปค่ะนะคะ และไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ในวันพรุ่งนี้สู้ไม่ถอยนะ จัดการปัญหาต่างๆได้เป็นอย่างดีนะคะ ด้วยความรักความเมตตานะคะด้วยความนิ่งนะคะ พี่น้องคะจะชนะทุกอย่าง ให้โชคดีขึ้นปาฏิหาริย์เกิดกับพี่น้องวันเสาร์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ในวันพรุ่งนี้ ดวงเปิดเหมือนกันนะคะ พี่น้องคะนะให้โชคดีขึ้นอย่าได้กังวล โชคลาภมีหมุนเข้ามาค่ะ ในวันพรุ่งนี้ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขเก่าที่เราเคยได้รับโชคลาภจะหมุนกลับมาค่ะ ส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไร มีเลข2 5 4โทษนะคะ มีเลข2นะคะ แล้วก็4 1 0 2 4 1 0ค่ะ ขอให้เฮงๆป้าหมออวยพรให้พี่น้องทั้ง8วันเกิด กินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ และในวันพรุ่งนี้โชคดีมีเงินเข้ามือค่ะ สวัสดีค่ะ